อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้วเพื่อนๆสามารถสแกนเข้ามาได้เลยที่มุมขวาบนของคลิปนะคะ ก็เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการจอยๆกันนะคะ กลับมาที่อีเวนต์ของเรานะคะ อันนี้นี่ไง ร้านนะคะ ร้านค้าห้องหนังสือของซอมบ้า ผลิตปากกาขนนกเงามืดนะคะ แล้วก็มาที่อีเวนต์ของเรานะคะไม่รู้ว่าพลังงาน ห้าสิบเอ็ด หน่วยจะทำให้เราผ่านขั้นที่สี่ไหม เดี๋ยวลองมากดดูกันนะคะ อุ๊ย เหลืออีกนิดเดียวเองทุกคน เดี๋ยวขอไปเก็บ sapphire ตามเมืองก่อนนะคะ เผื่อได้ sapphire เกิดเยอะมาก มาเก็บที่คริสตัลก่อนเลย quest เจ้าหญิงลูน่ายังไม่ถึงไหนเลยทุกคน กว่าจะเก็บโทเค็นได้นะคะ เหลืออีกตั้งเยอะ
Let's get to it.
เนี่ย เหลืออีกเท่าไหร่ อีกสามสิบห้า ไม่ใช่ อีกยี่สิบห้านะคะ ขาดอีกยี่สิบห้าอัน แล้วก็ที่แคนเทอรอสเชอรี่นะคะ หายากมาก drop ยากมาก ขาดอีกตั้ง สี่สิบสาม อันนะคะ ของตกแต่งในแมมูนอยู่ไหนอะ เหลืออีกเท่าไหร่ โอ้ เพิ่งได้สามอันเองนะคะ สู้ต่อไปไม่เป็นไร quest ไม่มีหมดเวลานี่ไง ถ้าเราไม่ผ่าน quest นี้ quest ใหม่ก็ไม่มานะคะ ของเจ้าหญิงลูน่า จะใช้เพชรซื้อ หกร้อยห้าสิบ ก็เยอะไปเก็บเอาดีกว่าเนาะ ได้ฟรีดีกว่า ถึงแม้จะใช้เวลาก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ sapphire ต่อ มีเพชร ห้าร้อยเจ็ดสิบ เม็ดแล้ว ไม่ได้เพชรเพิ่มเลยที่นี่ ดูทุกคนกองนี้มันบั๊ก จิ้มไม่แตก อุ้ยแตกแล้ว เดี๋ยวต้องจิ้มให้มันโดนจุดสักจุด ได้แอปเปิลหมดแล้วเลยเนี่ย เอายังนะคะ เกิดหลังต้นไม้นี่คือมองยากมาก มาที่คูดทาวนะคะ ส่งตัวละครไปหาเหรียญนำโชคด้วย น้องหาเหรียญนำโชคอยู่หน้าบ้านตัวเองตลอดเลยอะทุกคน โคตรน่ารัก จบที่คูดทาวแล้วมาที่แคนเทอรอสต่อ โอเค เก็บมาหมดแล้วนะคะ ได้พลังงานมาเพิ่มอีกเก้าหน่วย มาดูกันว่าเก้าหน่วยนี้จะทำให้เราผ่านไหม ไม่ผ่านทุกคน ขาดอีก เอ๊ะ นี่ไง เพิ่มไปอีก อ่ะ ยังไม่ได้ ขาดอีกนิดเดียวเองอะ รอได้ไหม รอหนึ่งนาที ระหว่างนี้ไปเจาะลูกโป่งรอดีกว่าทุกคน เผื่อได้เพชร มาปาโป่งด้วยเลย โอเค ปาโป่งเสร็จแล้วทุกคน มาดูซิพลังรีเลี่ยงมาแล้ว เย้ ได้แล้วนะคะ ได้เพชรยี่สิบห้าเม็ด เราผ่านขั้นที่สี่ไปแล้ว ต่อไปก็เหลือเวลาให้เราได้เล่นต่ออีกสามวันสิบเก้าชั่วโมงนะคะ กับสองขั้นสุดท้าย ซึ่งรางวัลก็จะเป็น Radiant Hope กับ Somba นะคะ Radiant Hope มีเอฟเฟกต์ความเป็นโพนี่ในอาณาจักรคริสตัลนะ ตัวเป็นคริสตัล แต่ว่าซอมบ้าไม่มีนะคะ น่าเสียดายเนาะ ซอมบ้าไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่เป็นไร โอเคทุกคนงั้น คลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปจิ้มแซฟไฟร์บ่อยๆนะคะ ตามเมืองต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับอีเวนต์นี้บ้านตัวละครสวยจริงๆ แล้วก็ตัวละครก็สวยด้วย ใครที่ไต่ rank community อยู่ก็สู้ๆนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้อีกสี่วันนะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย